เอามา หนูพร้อมไหมเนปจูน โอเค มา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้ไหมเนปจูน พร้อมไหม อยู่นิ่งๆก่อนลูกเอ้ย ตั้งใจตั้งใจเนปจูน
ตะกี้มาอยู่ด้วย
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจยังพาลังอรหันตานันจเตเชนะรังคันพันธามิสัพพโส ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสังคลัง เยวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัญชันตุสาปโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาชนสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรอิทังเมยตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยอิทังเมครุปัชชานังจริยานังโหตุสุกิตาโหตุครุปัชชานังจริยาอิทังเมสัพพะเวรีนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรีอิทังเมสัพพเทวตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพสตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเสตตา พุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสาธุ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้ในการสวดมนต์ เนปจูอนุโมทนาบุญแล้วลูก
โมทนา อนุโมทนา
เย่อนุโมทนาสาธุนะครับทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับวันนี้มาสวดมนต์แป๊บเดียวเท่านั้น บ๊ายบายจ้า
Thank you everybody for
อะไรนะ
Thank you everybody
อ่า
for this day.
โอเคค่ะ โอเคครับ
ได้กวดน้ำ
เดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ